ไอ้บ่เอาที่กันเสียงดอกไอ้บ่สายบ่เจ้าดอกก็ออกจากใจได้สาได้มีไหมก็ได้มีกับไอ้ยองกันยองกันกันว่าฮอดมือมือบ่กับเรา
ตอนนี้กำลัง
เชื่อของท่าน
เบิ่งหน้านั่นเบิ่งหน้านี่เบิ่งหน้านั่นเบิ่งหน้าเออเบิ่งหน้านี่
เอาง่ายๆเลยบ่บ่ตายสบายใจน้องมักมักนะแต่ขอให้น้องโชคดี
ล้างท้องล้างท้อง
ว้าวว้าวว้าวอยากให้ไปให้ไปก็บอกให้ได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 ้ไม่ใช่บอกแค่กันแล้วแต่บ่สนใจ
มันก็ต่างกันเนี่ยเด้อ
ร่างท้องเขาก็ร่าง
เอ้ยมันเป็นไหนไง
ร่างท้อง
ล้างท้องเนาะโอ้ยตอนนั้นตอนนั้นไอออย อันนี้
เอ้ยอ้อย
ฝากพี่น้องเอ็นดูหน่อยเด้อถ้าเราอั่นผอมลงก็สิเออก็สิรออยู่ดอกเนาะเออนี่ก็รออยู่นี่ก็รออยู่
เอ้ย มันขึ้นอยู่กับเบสิกเขา
เออ
เออ
ไอออยว่าจะอ้วนหรือว่าจะผอมรอกว่ากัน
ต้องกลางๆ
อ๋อตรงกลางๆ สรุปลดน้อยเดียวพอเนาะ
ลกจากโลครึ่งอยู่พอแล้ว
เฮ้ยหุ่นน้อยแสงสิน
บอกให้ไปให้ไปให้เจ้าไปซะก็บอกให้ลายลายลายลากันไปเป็นเจ้าก็แค่กันแล้วแต่บ่สน.